<laughs> เล่นก็งัวหน่อย <laughs> มาเร็ว มา มา เร็วเร็วเร็ว <laughs> มาแม่ นางสาวไทยตัวเนี้ย <laughs> นะ หันหลังให้อีกแหละ พูดไปแล้ว ไปแล้ว สิไปหาแม่แล้ว ไปแล้ว ทุกคนไปแล้ว ตุ้มบบตุ้มบบไปแล้ว ใกล้ไม่ได้เลยใกล้ปุ๊บวิ่งหนี นางสาวไทยตัว นางงาม มาเร็วเร็วเร็วมานี่มานี่ <laughs> จะไปหาแม่แล้วบัดที่นี่ อ้าว เดินหนีเฉย ซะอย่างนั้นล่ะ นางงามเอ้ย ไม่อยากเข้ากล้องนี้ <laughs> ไปแล้วนน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปดีกว่าเพราะว่า เปิดแนบ